โอ้ยตอนปลาพี่น้องเอ้ยเอ้า ครับ สวัสดีครับ FC ครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮาเลยพี่น้องมื้อนี้ครับผมคู่กรุงกับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาครับสิพาพี่น้องมา อยู่ที่ ลำน้ำเซินคือเก่าครับ ช่วงนี้กับปลาขึ้นครับ ถ่ายเอาอยู่นี่แหละครับพี่น้อง ถ่าย แต่เช้าฮอดค่ำหลายคลิปแล้วล่ะพี่น้องถ่ายแล้วถ่ายอีกอยู่ แต่ว่าสิเป็นจังไดเอ้า ก็แล้วครับมียกย่อสองขามียกย่อสี่ขาวันนี้เฮามาเจาะสะดุ้งยกย่อนี่ครับสะดุ้งสี่ขานี่ครับไปลงไปเบิ่งใกล้ๆจักหน่อย เป็นจังได ครับผมฝากซี่กดไลค์กดแชร์นำเลยนะครับเด้อ เป็นจังไดครับ อยู่ใกล้ๆกัน เขาบ่ ใกล้ครับผม ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย เห็นยกดูๆปุ๊บปั๊บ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 
ยอดสารบ้านเฮา
นี่ครับมาแต่ทางไหนล่ะแม่
มาจ้าอำเภอเกษตรจ้า
เกษตรสมบูรณ์
จ้า
ชัยภูมิครับพี่น้องแถวนี้ชัยภูมิจะมาหา อยู่หากินหลายนะครับทาง ลำน้ำเชิญกุดแคนนะพี่น้องเนาะ นี่นะครับเอาเป็นยังไงมาลุ้นกันครับพี่น้องมาคือเก่าครับ ยกดูได้ดูว่าสันว่านี่ครับ เทละสี่เทละหานะครับถือดีอยู่พี่น้องถือดีอยู่นะครับฟังคุณกับถือก็พี่น้องเด้อเอา เบิ่งกันครับลุ้นกันไปน้ำกันนะครับ ปลากำลังเข่าครับพี่น้องช่วงแรงๆครับ คลิปนี้ถ่ายทำช่วงแรงๆเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่โมงโอ้ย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 พี่น้องเบิ่งเอาครับ เบิ่งเอาปลาเด้พี่น้องเนี่ยปลาบ่แม่น AI เด้พี่น้อง <laughs> ปลา 100% เด้อ ปลา 100% ครับผม ถือคักถือแน่อยู่ อ๋อ นี่แหละครับ ถือจังสี่ละ เหมือนกัน สิเป็นจังไดนะครับการ ได้หลายเติบแล้วเพิ่งถึงมานะบางทีผู้ใดอยู่ก็ถือนะครับพี่น้องมุมนี้ครับ จุดนี้มุมนี้ครับพี่น้องนี่ครับยกแป๊บเดียวครับยกตักยกตักโลดว่าซั่นว่า นี่นะครับสั่นลงสั่นลงครับโอ้มืออาชีพเลยพี่น้อง คล่องแคล่วครับขนาดพุ่นน่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บครับ แสดงว่ามายกดูครับพี่น้องมายกดู คุณแม่เฮานี่ เขาไว้นะครับยกเร็วตักเร็วนะครับ ฟังคนก็ มีหลายสะดุ้งครับผม แต่ว่าสะดุ้งนี้จะเข้าดีกว่าหมู่นะครับเอามาอีกแล้วครับ อึบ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  เอานี่แหละครับผม สวดจังซี่แหละครับ เขาคือเก่าครับเขาคือเก่า ตักเร็วครับ เอา มาลุ้นต่อครับลุ้นต่อไปลุ้นต่อไปเป็นไง
เอาลงมาเสร็จแล้ว
<laughs> ซะมันถึงต้องฟาวครับ <laughs> ต้องฟาวเอาอย่างเดียว
จ้า มันก็วางไว้ได้เดี๋ยวมันไปอ่ะ
แม่น เอ้า สวดครับพี่น้องสวดวะ วางบ่โดนครับวางบ่โดนนี่ครับมาติดสู่บาทบ่มีบาทฟ้าวก็แล้วกันว่าซั่นว่านี่ครับโอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาครับผมเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา ถือคักถือแง่อ๋อ นี่แหละครับ ถือคักถือแง่ คนกันตัวที่ตรงนี้3 2 1สวดบ่โอดไปแล้ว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  อุ้ย ไปไทยแม่ป๊อดแม่แต่ละแม่ครับพี่น้องเลย มาสะอ่อนแท้ โอ้ยของแขวว่องไวพี่น้องสะอ่อน แต่มันชำนาญครับ ชำนาญขนาดเลยนะครับในการ เอาปลาครับพี่น้องชำนาญขนาดเลย เบิ่งตัวครับ เป็นจังได ยกตักยกตักเด้อพี่น้อง บ่ได้ตั้งโดนบ่ได้ตั้งโดนครับพี่น้องแต่ว่าปลาเข้าดีขนาดครับนี่ครับบ่มีบาดฟ้าวครับเอ้า ตักอีกตักอีกฮึบ นี่นะครับได้ดีครับพี่น้องได้ดีอยู่ ซึบซึบเนี่ยซึบนี่นะครับ โอ้กล่องแขวขนาดเลย นะ เราต้องเบิ่งสะดุ้งอื่นให้ยุ่งยากครับพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ทาโดน นะครับ คุณแม่เพิ่นจัดให้เลยครับท่านว่า เอาแบบรวดเร็วทันใจครับ10 วิเท่านั้น5 วิ10 วิเท่านั้นครับเอ้ยเอาติดแล้วบาดเอ้ยเอาเบิดจะเบิดเอ้ยเอ้ย
โจโดนไหน
มีหยังว่ามันถือปลาสลามบ่
โจโดนไหน
นี่
ฝากแล้วบาด
โจโดนไหลไปของอย่างน้อบัดนี้พี่น้อง
ฝากแล้วบาดเอาไว้อะ
ลงไม้ก่อนลงไม้ก่อนแม่เอาวางลงก่อนวางลงก่อน วางลงก่อนวางลงก่อน
นั่นมันเป็น
เอาหาตัวซอยแล้วบัดนี้
โจโดนไรอ่ะ
เอาพักยกก่อนพี่น้องพักยกก่อน
โจโดนอ่ะ
โอ้โจ้โดนบ่ได้ตัวนี้
เนอะ
ของเลยห้ามเกิน5 วิเด้อสนะ
มันดูเขาเล็กเนาะ